สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้านะครับ โอเคครับนะ วันนี้เรามาอัปเดตของใส่กับ อ่าตัว FS ตัวนี้นะครับ ประจำเดือนมิถุนายนนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าเปลี่ยนไปยังไงแล้วบ้างนะฮะ อ่า ก่อนอื่นบอกเลยว่าลืมแล้วนะ ว่าของเดือนที่แล้วอ่ะใส่ยังไงนะครับ อ่า เดือนนี้อาจจะเปลี่ยนไปไม่เยอะนะครับ อ่าเรามาดูก่อน อ่า ของใส่เนี่ยหลักๆยังอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากมายนะ เรามาเริ่มจากขู่ครับผมแวมไพร์เก้า Chaos เก้าครับแวมไพร์เก้าครับ แล้วก็ Chaos สิบนะ คอสิบสามอ่ากำไล top crit damage ยี่สิบเอ็ด สองข้างครับผม แล้วก็อ่า charm ปฏิเสธเจาะเกราะนะครับ มอเตอร์ไซค์ครับผมเป็น แอมสิบ crit สิบครับ แล้วก็ rate สี่นะ rate สี่เนี่ยเดี๋ยวจะให้ตัวรองนะครับ ก็เลยทำตั้ง rate เอาไว้นะประมาณนี้ Extreme หนึ่งนะ แล้วก็ผ้าคลุม fighter ครับผม mithril นะ Chaos สิบครับ เข็มขัดไฟบวกสิบครับผม talisman บวกเก้านะครับ แล้วก็ขนทองสิบครับ ขนดำสิบนะ แหวนครับผมลิงก็ลักบวกสามนะครับ Chaos แปดนะ แล้วก็ลิงอ่า critical ring บวกสองครับผม Chaos เจ็ดนะแทปัส ring ครับผม Chaos แปดแล้วก็เอาไว้ไทเลน ring ครับ Chaos แปดเหมือนกันสร้อยครับผมสร้อยเป็นงูทองครับผม มันเป็น แอมสามนะฮะ cri แปดนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ตี Chaos มานะ แต่ว่าปลดเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าทุกคนดูนะ ปลดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นคือสามารถโยกไปหลาย ๆ ตัวได้เลยนะฮะ Effector ครับผม อันนี้เป็น Effector รอง top นะ ก็จะเป็น อ่า เด่น ๆ เลยคือเพนในหกสิบครับ อ่า ประมาณนี้นะสำหรับชิลเนี่ย อ่า ต่อไปครับผม อันนี้เป็น Effector สายป้องกันนะ Arc of Defense นะครับรอง top เหมือนกัน อ่า จริง ๆ เนี่ย Arc of Defense เนี่ยสำหรับชิลเนี่ยเอาแค่เวลา แปด วิให้ได้ก็พอละนะฮะ อันนี้เป็น แปด วิแล้วก็ Defense เพิ่มขึ้น พันสองร้อย นะฮะ ประมาณนี้ อ่ะ ของใส่ในตัวครับผม หัวครับผม Craftsman ซิกเมตันนะ บวก สิบเจ็ด นะครับ cri สามสิบหก นะ อ่า ดี วาย เจ็ด ไว้เรียบร้อยนะครับ อาวุธครับผม อ่า เป็น Craftsman ซิกเหมือนกันนะฮะ อ่า cri เนี่ยเป็น สี่สิบแปด นะครับ แอมเก้านะ Extreme สอง นะครับ ดี วาย เจ็ด ข้างนี้นะครับเป็น crit damage เท่าไหร่เนี่ยประมาณสัก สี่สิบ ได้นะครับ ประมาณสักไม่ถึง อ่า ประมาณ สี่สิบสี่ นะครับ crit crit damage สี่สิบสี่ นะครับ แอมเก้าเนาะ ดี วาย เจ็ด ตรงนี้ยังไม่ได้ทำ Extreme นะครับผม อ่า ส่วนเสื้อครับผมเสื้อเป็นเสื้ออาถรรพ์ตัวเก่านะครับอาชิเดียมบวก สิบหก นะครับ แม็กสอง แอมเจ็ดครับผม ดี วาย เจ็ด อันนี้ตีติดมานะ แล้วก็มือครับผม คาแมนชายกาดนะครับของ FS นะบวกสิบเจ็ดครับผม Attack สามรูนะหนึ่งร้อยหกสิบห้านะ เอ็ม เจ็ดครับผม ดี วาย เจ็ด รองเท้าครับผม คาแมนมิทิวนะครับบวกสิบแปดนะอ่า เอ็ม เก้าครับผมเลือดสองร้อยนะ ดี วาย หนึ่งนะยังยังถือเป็น ดี วาย หนึ่งอยู่ยังไม่ได้ตีเพิ่มนะไปหัวเสื้อมาเพิ่งเสร็จนะครับ อ่า costume ครับผม costume ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะจะเป็นอ่าเลือดหนึ่งแล้วก็ Attack สองนะครับส่วนปีกก็จะเป็นเลือดล้วนนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็น costume เปล่าๆยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ อื่นๆก็จะเหมือนเดิมครับผมแผ่นยี่สิบบาทนะแล้วก็แผ่นเก้าสิบห้านะฮะ อ่าแผ่นเก้าสิบห้าขั้นสองเนาะ อ่าทีนี้นะครับ status โดยรวมตอนนี้เนี่ยมันอ่า Attack เนี่ยจะเป็น สามพันสามร้อย แล้วนะครับแล้วก็ Attack Rate อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ครับ Critical Rate อยู่ที่ หกสิบสามทับหกสิบสาม ครับจริงๆ rate เกินนะอ่า rate เกินนะจริงๆ rate อยู่หกสิบเจ็ดนะครับแต่ว่า max rate ยังไล่ไม่ทันนะ Critical Damage อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดครับผมแล้วก็ Sword Amp อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่นะครับ อ่า Accu อยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบสามนะครับแล้วก็ Penetration หรือเจาะเกราะเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสิบเจ็ดนะครับ Final Damage Increase ครับผม สองเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณนี้นะฮะส่วนค่าที่เหลือมันก็จะเป็นค่าพวก พี วี อี อะไรพวกนี้อันนี้เราถ้าพูดมันจะเยอะเกินไปนะฮะ อ่ะ status ป้องกันครับผม Defense หลักนะครับอยู่ที่ สี่พันหนึ่ง นะแล้วก็ Defense Rate ครับผมอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะ อ่า Damage Reduction ครับผมอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสอง นะครับแล้วก็กัน crit rate ครับผมอยู่ที่ สิบสามเปอร์นะ อ่าการล้มครับอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้แอดดันมาเรื่อยๆเลยจากตอนนี้คลาสสิบแปดแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้ายังไงก็สิบเก้า up up แน่นอนนะครับ อ่า แล้วก็กัน amp ครับผมอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์นะปฏิเสธจอเกาะครับสามร้อยห้าสิบแปดเลยนะ อ่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ Final Damage อ่า decrease เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าประมาณนี้นะฮะส่วนอ่า status อื่นๆเนี่ยก็ดูดเลือดสามเปอร์ครับแล้วก็ส่วนขยายดูดเลือดหนึ่งร้อยหกสิบหกนะ ประมาณนี้แล้วก็อ่าดูด mana เนี่ยทิ้งไว้หนึ่งเปอร์ นะครับแอดมีในสัตว์เลี้ยงเนาะก็มันก็เลยแบบดีขึ้นมานะส่วนปีกครับผมปีกเนี่ยตอนนี้เก้าสิบหกนะกำลังจะเก้าสิบเจ็ดแล้วนะกำลังจะเก้าสิบเจ็ดแล้วอีกไม่นานตันแล้วนะครับส่วนอ่า skill ของปีกเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสายอ่า outlet นะครับจะเป็นสาย amp เราจะได้ amp สองนะครับผมที่เราดูๆเนี่ยจะเป็น amp สองนะครับแล้วก็ไม่สนใจค่าปฏิเสธอ่าไม่สนใจ damage reduction แปดนะครับแล้วก็ อ่า ไม่สนใจค่าหลบนะครับสิบหกประมาณนี้ นะฮะ อ่าส่วน merit ครับผม merit มีการเปลี่ยนแปลงนะเดือนนี้นะครับเพราะว่าเริ่มลงแล้วเริ่มกลับมาลงแล้วนะครับอ่าจะเห็นได้ว่าแต้มเนี่ยมันไปไปประมาณ สองพัน แล้วนะ อ่าคือกำลังอัพอยู่นะครับแต่ว่าคือ status พวกนี้ยังส่งผลแค่ในห้อง war ครับผมยังเอาออกมาใช้ข้างนอกไม่ได้ซึ่งกว่าจะออกมาใช้ข้างนอกได้คือพวกหน้านี้นะฮะนะพวกพวกหน้านี้ต้องเปิดพวกนี้ก่อนนะครับถึงจะออกมาใช้ข้างนอกได้นะตอนนี้กำลังทำอยู่ อ่ะ ส่วน ต่อไปครับผม อ่าจะเป็น สัตว์เลี้ยงเนาะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ที่เด่นๆเลยจะเป็นแม็กหนึ่งนะครับแล้วก็แอมหนึ่งนะฮะแล้วก็มีดูดมานาอย่างที่ว่านะครับตรงนี้นะฮะ อ่าแล้วก็กันล้มเนาะอ่า ต่อไปครับผมจะเป็นเจาะเกราะครับผม เอ็ม หนึ่ง เนาะแล้วพวก strength สิบนะฮะ cri นะครับ cri damage สี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะฮะส่วนหน้าที่สามเนี่ย แอดว่าแอดว่าจะรีนะแต่ว่าอ่าจะหาผนึกมาผนึกก่อนเพราะว่า เอ่อหน้านี้ ถ้าเอามาป้องกันเนี่ยถือว่าดีนะเพราะว่า reduction เยอะนะครับ reduction เยอะแล้วก็มีการล้มแล้วก็มีการ amp ด้วยนะแล้วก็มีปฏิเสธ amp ด้วยนะมีปฏิเสธ resist amp อ่ะอ่าก็คิดว่าน่าจะผนึกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยลองสุ่มใหม่ดูสักรอบหนึ่งนะฮะ ส่วนทหารรับจ้างเนี่ยอย่างทหารรับจ้าง craft เนี่ยต้องบอกเลยว่าอีลีน่ายังไม่เสร็จเลยนะฮะยังยาวไกล บอกตรงว่ายิงยาวไกล ตอนนี้กำลังไล่ทำอยู่นะครับ อ่าทีนี้นะฮะ คือสมุดเนี่ยสมุดเนี่ยพูดตรงว่าทำสเปะสปะนะครับแต่ว่าอ่าถ้าทุกคนสังเกตดูแอปไม่ได้ใส่กำไรเจาะเกาะนะ อ่าแอปไม่ใส่กำไรเจาะเกาะนะแต่ค่าเพเนของแอปเนี่ยมันมีถึง สองร้อยสิบเจ็ด นะครับผมอ่าสองร้อยสิบเจ็ดซึ่ง มาจากแหวนเทมปัสนะครับ อ่าแหวนเทมปัสนี่ห้าสิบ นะแล้วก็เพเนตรงนี้อีกห้านะครับมอเตอร์ไซค์มีอีกสอง นะฮะ ก็คือแค่นี้จริง นะครับผมอ่าถ้าของถ้าของใส่ตัวเนี่ยเพเนเนี่ยมาแค่นี้นะครับยังไม่ถึงร้อยเลย นะ ถ้าถามว่า มันมาจากไหนเยอะๆเนี่ยที่เหลือเนี่ยพูดพูดตรงๆนะมันจะมี Overlord ครับผมอ่ามี Overlord ตรงนี้สิบ นะครับมี Overlord ตรงนี้แค่สิบนะอ่าตรงนี้แค่สิบนะครับ ที่เหลือครับผมอยู่ใน คอลเลกชัน หมดเลย นะครับ ยังไม่ได้เปิด rune ใช่ไหมแต่แต่ว่า rune ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะฮะ rune ก็นะดูดเลือด max cri ครับผม strength attack นะครับ sword amp นะครับ defense rate นะ reduction นะครับผม attack rate ครับผมกันล้ม นะ dex ครับผม mana int นะครับ Critical Damage นะครับ การ stun นะฮะ แล้วก็ เลือดนะครับ แล้วก็ Accu นะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ฝั่ง rune ใหญ่ครับ เหมือนเดิมนะ Attack ร้อยสี่สิบ ครับผม สอด amp สิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ลด defense ลง หนึ่งร้อย นะ monster เนี่ยหาย defense หายไป หนึ่งร้อย มีแค่นี้นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน นะ ถ้าแอดยังไม่ drop rune ไปเศษเจาะเกาะก็ยังไม่เจาะอยู่นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยครับผม อ่า ส่วน ที่ถามมาว่า เอ้ยทำไมพี่ถึง ไม่เล่นสาย amp เหมือนเดิมครับ คือถ้าพูดตรงๆนะ ถ้าคุณสามารถทำของสามรูได้นะครับ เนี่ย ไอของสามรูอย่างเงี้ย อ่า ถ้าคุณสามารถทำของสามรูและ off amp ในอาวุธได้นะครับ เราถือเป็น craft critical damage ครับผม เวลาเราจะขายต่อมันขายได้ง่ายกว่า นะฮะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เวลาเราทำของ damage ทั้งตัวจริงๆเนี่ย อ่ารองเท้าเนี่ยมันจะไปถือ amp สามรูเนาะ ซึ่งถ้าถือ amp สามรูเนี่ย ถ้าคุณไม่ถือ critical damage ตรง craft พวกเนี้ย มันจะล้นเลยครับ amp จะล้นมากนะ คือดู คือดูจากตรงเนี้ย ถ้าดูจาก status ของแอดตรงเนี้ย อ่า cri อ่ะจะล้น นะ เพราะว่าแอดหา เพราะว่าแอดหา amp ไม่ได้ ต้องพูดตรงๆ แต่ว่า แอดยังเปลี่ยนรองเท้าได้นะครับ แต่ว่ายังไม่มีงบตอนนี้ สิ่งที่แอดจะทำเป็นอันดับแรกก็คือ max rate นะครับผม max rate จะต้องไปก่อน นะ เพราะว่าตอนนี้ คือ คือตีอ่ะโอเคอยู่แล้วในความรู้สึกส่วนตัว แต่ขอ cri ก่อนนะฮะ ถ้า cri อ่ะโอเคเลยนะฮะ ถ้าไม่ cri จะเบาเลย ถามว่าตัวนี้มันลง ดันได้ระดับไหนก็ต้องบอกว่า เจ สิบสอง wave นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนาะ เจ สิบสอง wave กับ ดี วาย ห้า นะ ดี วาย ห้า wave นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน นะ สูงสุดที่ลงได้ตอนนี้ก็คือประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ ก็วันนี้นะฮะ มีเท่านี้เลย บ๊ายบายครับทุกคน